เมื่อเราติดตามข่าวสารของการตลาดเนี่ยนะครับ ก็จะมีการอัปเดตอยู่บ่อยๆว่าตอนนี้เนี่ยนะครับคนปัจจุบันเนี่ยมีกี่ generation และแต่ generation เนี่ยมีพฤติกรรมแบบไหนนะครับคำถามต่อมาคือว่าแล้วการแบ่งคนแบบ generation แบบนี้นะฮะมัน work ใช่ไหมนะครับมันทำไปแล้วมันสามารถใช้ประโยชน์จริงๆได้หรือเปล่านะครับหรือจริงๆแล้วเราไม่ควรจะใช้การแบ่งคนแบบลักษณะของ generation อีกต่อไปนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับมาคุยกันใน episode นี้นะครับกับ nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดครับ ในทุกๆปีเนี่ยนะครับก็จะมีการอัปเดตนะครับเรียกว่าพฤติกรรมนะฮะ customer behavior ของคนแต่ละเจนนั่นแหละนะครับแล้วก็เป็นโพสต์บ่อยๆที่เราจะเห็นมาแชร์กันนะครับเรียกว่าเจาะนะครับไขรหัส Gen Generation นะครับว่า Gen X เป็นยังไง Gen Y เป็นยังไง Gen Z เป็นยังไงเป็นต้นใช่ไหมฮะรวมถึงเราก็จะเห็นเรื่องของการอัปเดตนะฮะเทรนด์ต่างๆเนี่ยนะครับโดยอิงกับเรื่องของ Generation อยู่บ่อยๆนั่นเองนะครับสมัยก่อนเองเนี่ยผมก็ถูกเชิญไปบรรยายบ่อยๆเหมือนกันบอกว่าคุณแกมาเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าตอนนี้นะครับ Baby Boomer คิดอย่างไร Gen Z คิดอย่างไร Gen Y ทำอย่างไรเป็นต้นนะครับ คำถามที่เราคงจะต้องคิดในวันนี้ก็คือบอกว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ยครับการแบ่งคนนะฮะหรือคนที่เรียกว่าลูกค้าผู้บริโภคเนี่ยเป็น Generation เนี่ยนะครับมันยัง make sense อยู่ไหมนะครับแล้ว มันยังควรจะทำอย่างนั้นต่อไปหรือเปล่านะครับ ซึ่งอันนี้นะครับผมก็นั่งคิดไปหลายๆเรื่องนะครับคือต้องบอกช่วงนี้ก็มีกระแสเหมือนกันเรื่องกระแสว่าด้วยเอ้ยคนเจนนี้มันเป็นคนแบบนี้ทำตัวแบบนี้คนเจนนี้เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ถามคือเอ๊ะมันแฟร์หรือเปล่าใช่ไหมฮะเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆครั้งเนี่ยที่เรานะครับเวลาเราเห็นพวกแบบว่ามีการอัปเดตนะฮะอัปเดตเทรนด์หรือมีการเขียนข่าวว่าคนเจนนี้เป็นแบบนี้คนเจนนี้เป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย คือถ้าเกิดไม่ใช่เจนเราเนี่ยนะครับเราก็อาจจะไม่ค่อยคิดอะไรมากหรอกใช่ไหมแต่พอเราไปเป็นเจนเราปุ๊บเนี่ยเราจะถามบอกว่าเอ๊ะฉันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนี่ใช่ไหมฮะฉันไม่ได้เป็นคนคิดแบบนี้นี่เอ๊ะอย่างนี้มันมันใช่หรือเปล่าใช่ไหมครับซึ่งมันก็ต้องบอกว่ามันมีสองมุมนะคือถ้าเกิดเวลาเรามาเขียนแบบว่าอุ้ยคนเจนนี้นะอย่างพวก Gen Y ว่า Gen Y คือคนที่แบกรับความเรียกว่าความกดดันทั้งฝั่ง Gen X และฝั่ง Gen Z ด้วยโอ้โหคนบอก Gen Y ใช่ใช่ใช่ฉันเป็นแบบนี้เลยอะไรเงี้ยนะครับคือเวลาเขาพูด Insight มา Insight เนี่ยมันก็รู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยเรื่องนี้เป็นสิ่งที่คน Gen Y นะครับหรือคน Gen นั้นๆเนี่ยนะครับเป็นอยู่อย่างเงี้ยเป็นต้น แต่หลายๆครั้งเนี่ยนะครับมันก็จะมีแบบเหมือนแบบ insight บางอย่างที่เราพูดกันบอกคน Gen Y นะครับเป็นคนที่ให้ความสำคัญนะครับกับเรื่องความมั่นคงนู่นนี่นั่น เราทีบอกว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่า ใช่ไหมครับคือบอกว่าเอ๊ะบางคนก็ไม่ใช่นี่นะฮะบางคนก็อาจจะไม่ได้คิดแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับซึ่ง นั่นแหละฮะนั่นก็คือเป็นที่มาว่า การที่จะหา Insight หรือหาพฤติกรรมของคน Generation เนี่ยนะครับในแต่ละ Gen เนี่ยนะครับมันมีทั้งสิ่งที่เราอาจจะเรียกว่าเหมาะสม และบางสิ่งที่เราเรียกว่าอาจจะมีเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะผิดเพี้ยนได้พอสมควรนะครับอ่ะแต่ว่าผมว่าก่อนจะคุยเรื่องนี้นะครับเราไปคุยนี้ก่อนนะครับเริ่มต้นก่อนว่า ทำไมเราแบ่งเป็น Gen ใช่ไหมผมว่าคือก่อนที่เราจะไปคุยว่ามัน make sense ไม่ make sense ผมว่าก่อนข้อที่หนึ่งเลยคือทำไมเราต้องพยายามแบ่งกลุ่มเป้าหมายออกมาให้เป็น Gen ใช่ไหมครับซึ่งผมว่าอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของการเข้าใจว่าพอเราเนี่ยนะครับคือวงการธุรกิจเนี่ยมันผ่านตามกาลเวลามาเรื่อยๆใช่ไหมฮะแล้วมันก็มีการเพิ่มขึ้นของประชากรที่เยอะขึ้นใช่ไหมครับแล้วมันก็มีช่วงอายุที่มันเรียกว่ามันเห็นเรียกว่า เรียกว่าอะไรครับมีความแตกต่าง ผมเรียกกันนะฮะนะครับถ้าเกิดในสมัยก่อนคืออะไรเด็กวัยรุ่นผู้ใหญ่ผู้สูงอายุอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะมันก็มีแบบลักษณะแบบนี้กันซึ่ง เอ่อคือคือในสมัยก่อนเนี่ยผมคิดว่าด้วยนะฮะด้วยลักษณะของ สังคมนะฮะด้วยลักษณะของสิ่งที่เรียกว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันเลยมีแนวโน้มที่ทำให้คน generation หนึ่งเนี่ยนะครับมีเรียกว่ามีพฤติกรรมร่วมบางอย่างที่เยอะหรือมีความเชื่อร่วมบางอย่างที่เยอะ ถามว่าทำไมนะครับอ่ะตัวอย่างเช่นนะครับอย่างอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันจะมี generation หนึ่งที่แบบโตขึ้นมากับสังคมสงครามเขาถูกปลูกฝังบอกเฮ้ยเนี่ยมันคือเรื่องของการปกป้องประเทศอะไรเงี้ยเป็นต้นเขาจะปลูกถูกปลูกฝังแบบนี้ใช่ไหมฮะหรือถ้าเกิดเราเราพูดถึงคนไทยก็ได้นะฮะจะมีแบบคนที่ผ่านยุคสมัยของการที่ตรงยุคนี้เป็นช่วงของสงครามโลกนะครับหรือช่วงนี้เป็นช่วงเศรษฐกิจตกต่ำอะไรไม่ต้องคือมันมันมีการประสบเหตุการณ์บางอย่างร่วมกันหนักๆอะไรเงี้ยนะครับในในในหนึ่ง generation ใช่ไหมฮะเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับถ้าเราเรามองถึงสภาพของการรับข้อมูลข่าวสารคือต้องบอกอย่างนี้นะหนึ่ง เราจะเห็นว่าพฤติกรรมของคนเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่เราได้รับข้อมูลหรือถูกปลูกฝังหรือเราผ่านกระบวนการบางอย่างมานั่นเองใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเรามองย้อนกลับไปในสมัยก่อนเนี่ยเราจะพบว่ากระบวนการพวกนี้มันค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนสิ่งที่เรียกว่า mass นะครับคือแบบว่ามันเกิดที่มันเกิดขึ้นกันทั้งวงกว้างใช่ไหมครับอย่างเช่นคนรับข้อมูลข่าวสารผ่านสิ่งที่ชื่อว่าทีวีมันก็ทีวีทุกคนเลยใช่ไหมฮะนะครับหรือวิทยุวิทยุกันหมดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยด้วยด้วยวิธีการใช่ไหมด้วยวิธีการของการรับข้อมูลข่าวสารการ เสพพฤติกรรมการเสพเทรนด์ต่างๆเนี่ยมันเป็นลักษณะของ broadcast คือมันเกิดขึ้นมันดีมันเกิดกระจายหมดเนี่ยนะครับ มันก็เลยอาจจะไม่แปลกถ้า พฤติกรรมใน generation เนี่ยนะครับมันมีสิ่งที่เรียกว่า common behavior เยอะหรือ common insight เยอะใช่ไหม common คือ common คือมันเยอะเยอะๆอะไรเป็นต้นเลยไหมฮะนะครับอ่าซึ่งถ้ากับผมนะผมก็บอกว่าเออถ้าเกิดเราพูดถึง เราพูดถึง Insight หรือพฤติกรรมนะฮะที่มันเกิดขึ้นจากกระบวนการร่วมกันเนี่ยผมว่ามันก็โอเคมันก็สามารถเราก็สามารถจะบอกได้เออ generation เนี้ยมันคงจะเป็นคนคิดแบบนี้อย่างเช่นผมชอบชอบเล่าบ่อยๆเวลาผมทำสอนสอนเรื่อง content marketing นะผมจะบอกว่า เออเราเคยสังเกตไหมว่าทำไมคนที่เป็น Gen X หรือ Gen Y เนี่ยทำสไลด์เนี่ยนะครับมันถึงมีข้อมูลเยอะๆอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติมากเลยกับคนกลุ่มนี้แล้วก็ ก็ได้ย้อนกลับไปว่าสมัยก่อนเนี่ยคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนที่โตมาคือถูกปลูกฝังมาด้วยเรื่องของการอ่านหนังสือการทำรายงานการทำข้อมูลต่างๆและจะรู้สึกว่าเวลาเราพูดว่าข้อเราพูดว่ารายงานดีหรือรายงานที่มีคุณภาพคืออะไรข้อมูลเป๊ะมีข้อมูลใช่ไหมฮะเราจะรู้สึกโอเคกับการที่เรามีข้อมูลตรงหน้ามากกว่าการที่เราต้องไป search หาข้อมูลที่หลังใช่ไหมครับซึ่งมันก็จะไม่เหมือนกับ generation อีก generation หนึ่งซึ่งเป็น generation ที่เขาอาจจะโตมาสิ่งที่ชื่อว่า Google เขาอาจจะโตมากับสิ่งที่ชื่อว่าไอ้พวกแบบว่า Search Engine ต่างๆไปเพราะฉะนั้นคือบางทีเขาบอกว่าเอ๊ะมันก็ไม่เห็นจำเป็นต้องมีข้อมูลเยอะขนาดนั้นนี่เราเอาแค่ concept เราแค่ไอเดียก็พอเป็นต้นใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเห็นเราลักษณะว่าเพราะคนหนึ่ง generation เนี่ยนะครับมันผ่านกระบวนการแบบนี้มาร่วมกันเพราะว่าแต่ก่อนสภาพแวดล้อมมันเป็นแบบนั้นใช่ไหมฮะเราก็เลยบอกอ๋อโอเคมันเลยมีแนวโน้มที่จะมีพฤติกรรมร่วมแบบนี้นะครับหรือมีแนวโน้มที่จะมี insight ร่วมแบบนี้นั่นเองอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มเป็น generation ที่ผ่านช่วงวิกฤตเศรษฐกิจมาก็เลยทำให้คนกลุ่มนี้นะครับมีแนวโน้มที่จะมีความอ่าเรียกอะไรฮะ มีความ ยับยั้งชั่งใจนะครับมีความตระหนักถึงความเรียกว่าอันตรายทางด้านการเงินสูงนะเป็นต้นผมจะใช้คำนี้กันนะฮะผมก็มีแนวโน้มนะคือหมายความว่ามันก็คงอาจจะมีคนที่มีแหละนะฮะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าเกิดเป็นมันรับ Impact มาด้วยกันหมดเนี่ยเหมือนถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเราคุยกับพ่อแม่หลายคนที่ผ่านต้มยำกุ้งมา เขาก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเรื่องนี้มันมีความเสี่ยงนะมันทำอันนี้มันอันตรายนะใช่ไหมครับมันคือรับ Impact มาร่วมกันนะใช่ไหมครับอืมเพราะฉะนั้นคือ เราก็เห็นภาพอย่างนี้ก่อน ถ้าเรากำลังพูดถึงเรากำลังพูดถึง common behavior หรือ common insight นะครับมันก็ได้นะครับแล้วสมัยก่อนใน generation เนี่ยมันมันเห็นชัดแล้วเพราะว่ามันคือมันมันเจออะไรมาร่วมกันทำอะไรมาร่วมกันอะไรเป็นต้นใช่ไหมครับ อ่าหรือถ้าเกิดถ้าเกิดเราพูดถึงยุคสมัยนี้บางทีเราเราเจอ generation ที่ generation ที่ผ่านโควิดมาไงถูกป่ะใช่ไหมเพราะนั่นคือเราว่าเออเฮ้ยเราเราเจอมาเราเจอ impact นี้มาร่วมกันใช่ไหมเราจะเราจะมีความรู้สึกแบบหนึ่งเลยมีความคิดแบบหนึ่งขึ้นมาใช่ไหมครับโอเคนะฮะอ่ะ ซึ่งตรงนั้นนะผมคิดว่าเราก็เลยแบ่ง gen ไอ้ช่วงแรกๆได้ช่วงแบบ Baby Boomer Gen X Gen Y ไงเพราะช่วงช่วงนั้นเนี่ยนะครับเรายังไม่มีสิ่งที่เรียกว่าพวก Touch Point หรือเรียกว่าวิธีการรับข้อมูลข่าวสารที่มันหลากหลายเท่าวันนี้ใช่ไหมฮะแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่สิ่งที่เราจะเห็นมันมันเป็นประเด็น ที่มันทำให้การแบ่งลูกค้าด้วย demographic นะฮะหรือที่เราเรียกว่า generation เนี่ยนะครับมันเริ่มถูกมองว่ามันอาจจะไม่ work แล้วนะฮะเพราะว่านะครับเราเข้าสู่ยุคที่มันมี เรียกว่าอะไรฮะกระบวนการรับข้อมูลข่าวสารและทางเลือกของพฤติกรรมเยอะ กว่าสมัยก่อนมากนะครับมันมีวิธีการรับข้อมูลข่าวสารหลายแบบมันถึงเกิดสิ่งที่เรียกว่าโซเชียลมีเดียมันเกิด Echo Chamber ทำให้คนกลุ่มนี้รับข้อมูลข่าวสารด้านเดียวทำให้คนกลุ่มนี้รับข้อมูลข่าวสารเฉพาะใน network ตัวเองอะไรเป็นต้นนะครับไม่ได้ฟังข้อมูลข่าวสารจากตัว media เหมือนสมัยก่อนอีกต่อไปนะหรือแม้กระทั่ง media เอง media ก็มีหลายเจ้ามีหลายสายมีหลายแขนงว่าไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็แน่นอนครับเมื่อเรารับข้อมูลข่าวสารที่แตกต่างกันมันก็นำมาสู่สิ่งที่เรียกว่าเรามีความเชื่อเรามีคุณค่าที่แตกต่างกัน ซึ่งนั่นไม่ได้เกิดขึ้นกับแค่คนต่าง generation แต่มันเกิดขึ้นแม้กระทั่งกับคน generation เดียวกันมันอาจจะคิดไม่เหมือนกันเลยก็ได้ <laughs> ใช่ไหมฮะอ่ะมันเคยมี research นะครับอย่างเช่นอย่างเช่นของมันเคยมีของที่จุฬาถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาทำการศึกษากับ Gen Y Gen Y นี่ข้างในยังแบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆอีกนะครับว่าเป็นกลุ่มคนที่อ่ะเฮ้ยคนกลุ่มนี้เพราะว่าเห็นภาพอย่างนี้นะฮะ Gen Y ในปัจจุบันเนี่ยนะครับมีความหลากหลายมากพอสมควรบางกลุ่มก็มีครอบครัวบางกลุ่มมีครอบครัวแต่ไม่มีลูกบางกลุ่มคือโสดเลยเป็นต้นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ก็จะมี ความเชื่อที่ไม่เหมือนกันแหละใช่ไหมฮะขณะเดียวกันเองก็จะเห็นว่า Gen Y เนี่ยมันมีกลุ่มคนที่บางคนค่อนข้างจะเป็น traditional และบางคนก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่เป็น เรียกว่าหัวก้าวหน้าอะไรเป็นต้นก็คือการรับข้อมูลสารมันหลากหลายมากใช่ไหมฮะซึ่งพอเป็นงั้นปุ๊บเนี่ยการจะบอกว่า Gen Y เป็นคนประเภทนี้การเข้าว่า Gen Y เป็นคนที่มีความคิดแบบนี้มันเลยมีมันเลยมีความเสี่ยงมากว่ามันอาจจะไม่จริงอย่างนั้นก็ได้นะครับมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้นั่นเองนะครับอันนี้อันนี้คือมันคือสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนเวลาเวลาเราอ่าน research อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันก็ต้องเอ๊ะเอ๊ะกันหน่อยแล้วแบบว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าใช่ไหมครับแล้วก็ เรื่องนี้มันจะเอฟเฟกต์มากขึ้นเรื่อยๆกับคน Gen Z กับคน Gen Gen Alpha นั่นเองนะครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับผมก็แชร์ตรงๆว่าผมเองผมก็เคยบรรยายเรื่องพวกพฤติกรรมของ Generation อย่างเงี้ยแล้วก็มีคนบอกว่าคุณแก่ไม่จริงผมไม่อยู่ Gen ผมอยู่ Gen Z ผมให้เป็นแบบนี้เลยผมบอกว่า เอ่อมันก็อาจจะใช่อย่างนั้นแหละครับเพราะว่าอย่างนี้ก่อนเวลาเราพูดคำว่าพฤติกรรม Gen ตาม research เนี่ย research มันจะพูดกว้างมากๆแล้วมันก็จะเอาสิ่งที่เรียกว่าเอ่อเรียกว่าอะไรฮะบางทีมันก็เป็นการสรุปมาจากผลสำรวจ นะจากผลสำรวจซึ่งเราก็ไม่ค่อยชัวร์ไงว่าไอ้ผลสำรวจที่ว่ามันเป็นสำรวจที่ไหนมาใช่ไหมฮะแล้วเวลาพูดคำว่า generation เนี่ยมันคือคนเราพูดถึงคนหลักหลายสิบล้านอ่ะ <laughs> ใช่ไหมเออเรื่องหลายสิบล้านปุ๊บเนี่ยมันจะให้แบบทุกอย่างมันเป๊ะมันเป็นแบบโอ้โหมันอะไรค่อนข้างจะเป็นแบบเห็นไปทางเดียวกันเนี่ยมันยังยากเลยนะฮะ ทีนี้พออย่างนี้ปุ๊บเราบอกว่าโอเคครับคุณแก่ครับงั้นแปลว่าเราไม่ควรเชื่อ research ที่มันเกี่ยวกับ generation ใช่ไหมผมบอกมันก็ไม่ใช่เหมือนกัน ถามว่าเพราะอะไรมันกลับมาอย่างนี้ก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยเวลาเราทำเราเราพยายามเข้าใจคนเนี่ยนะครับ แน่นอนนะครับการพูดถึง Generation มันเป็นการพูดถึงกลุ่มที่กว้างมากนะกลุ่มที่กว้างมากมันมีหนังสือนะครับที่ของ Harvard Business Review เขาบอกว่าตอนนี้นะครับมันแม้กระทั่งคนที่เราเรียกว่า Gen X หรือ Gen Y ที่กำลังจะกำลังจะสูงอายุเนี่ยนะครับมันก็มีคนหลายประเภทมีหลาย stage อยู่ข้างในนั้นนะครับมันจะบอกเป็น Generation ก็ยากเหมือนกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ในข้อที่หนึ่งเลยคือแบบว่ามันในหลายในหลายประเด็นในหลายประเด็นการจะสรุปและมัดรวม Generation เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นักนะครับถ้าเกิดเราจะเชื่อ Insight แบบนั้นก็มีความเสี่ยงสูงเพราะว่า หนึ่งก็ไม่รู้ว่าใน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  generation นั้นน่ะมันมีกี่ segment แต่ segment นั้นคิดแบบนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ แต่ ถ้าเกิดเราเข้าใจนะครับว่า Insight บาง Insight เป็น common เราเรียกว่า common นะครับว่า common คือมันมีความร่วมกันอยู่เยอะนะครับซึ่งอยู่เยอะเกิดขึ้นจากอะไรมันอาจจะเกิดขึ้นจากผลกระทบที่คน generation นั้นหรือคนช่วงอายุนั้นมักจะประสบโดยธรรมชาติอยู่แล้วเช่นเหมือนเราถามเนี้ย ตอนนี้ Gen Y หรือ Gen X ตอนนี้นะครับมีปัญหาสุขภาพไหมมันก็ต้องมีอยู่แล้วสิก็เราก็เข้าสู่อายุ <laughs> เราเข้าสู่อายุเลขสี่สิบเลขห้าสิบมันจะไม่มีได้ยังไง <laughs> ถูกป่ะคือต่อคือคือโอเคมันอาจจะมีคนที่แข็งแรงคือเป็น outlier คือคนที่โดดออกมาคือฉันแข็งแรงมากเป็นต้นแต่แต่เราพูดถึงคนทั่วไปคือพออายุเราเท่านี้ปุ๊บเนี่ยร่างกายมันก็เสื่อมถอยเป็นธรรมดาถูกไหมฮะร่างกายเสื่อมธรรมดานั่นทำให้นะครับมันก็จะไม่แปลกถ้าเกิดเราบอกว่าเอ้ยตอนนี้คน Gen Y คน Gen X นะคือกลุ่มคนที่หันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นเอาก็แง่สิครับ <laughs> มันจะไม่ใส่ใจได้ยังไงล่ะก็ตอนนี้มันคือกระดูกกระเดี่ยวมันก็เริ่มเนี่ยผมขยับนิ้วมากระดอกก๊อกแก๊กอะไรเป็นต้นใช่ไหมถ้าเกิดผมอยู่ตอนช่วงเป็น Gen Y สมัยก่อนอะที่ตอนที่ผมอายุประมาณสามสิบแบบผมคงไม่แคร์เรื่องนี้หรอกเพราะอะไรผมยังหนุ่มแน่นใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้คือผมสี่สิบกว่าแล้วมันคือมันก็ก็เป็นกันทุกคนอะ <laughs> มันมันมันก็เป็นกันทุกคนนะครับมันไม่ได้เกิดเกิดขึ้นกับคนคนเดียวอะไรใช่ไหมมันก็มันมันโดนเอฟเฟกกันหมดนะครับโอเคมันอาจจะมีคนที่แบบโอ้โห outlier ไปมากคือแบบมันมันมันโดดไปเยอะคือแบบโอ้โหแข็งแรงมาเป็นฟิตเนสมาอะไรเงี้ยแต่ แต่เรื่องเรื่องสมรรถภาพเรื่องร่างกายมนุษย์เป็นสิ่งที่เราหลีกหนีไม่ได้ฮะเรายังไม่มีสิ่งที่เรียกว่า ปลูกถ่ายอวัยวะอัศจรรย์พันลึกหรือย้ายตัวตนเราเงี้ยไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ก็ต้องเข้าใจว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่แบบเห็นเข้าใจได้ใช่ไหมครับอ่าหรือถ้าเกิดเรากำลังพูดถึงแบบว่าเฮ้ย generation นี้นะครับเป็น generation ที่ตอนนี้นะครับกำลังประสบปัญหาประสบปัญหาเรื่องของเรียกว่า ความกังวลเรื่องการการเงินก็เข้าใจได้เหมือนกันนะถ้าเกิดคุณไปถามว่าคนปัจจุบันอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดไม่ใช่ Gen แบบ Gen Y แต่พูดแบบพูดถึง Gen Z อย่างเงี้ยเราพูดถึงเรียกว่าสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันแล้วก็รายได้ที่เขามีคือ ก็เราก็รู้รู้กันอยู่ว่าตอนนี้เงินเฟ้อมันเท่าไหร่ <laughs> เรารู้กันอยู่ว่าตอนนี้พวกค่าที่ดินต่างๆ ค่าอสังหาอะไรเงี้ยนะครับ ค่าบ้านอะไรเงี้ย ราคามันแพงขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะแต่ แต่ปัญหาคือเงินเดือนมันไม่ได้ขึ้นตามใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงกดดันมันจะตกอยู่กับ Gen Z โดยธรรมชาติอยู่แล้ว คือ มันจะมีน้อยคนมากที่ทำงานแล้วมีเงินเดือนแบบเรียกว่า เพียงพออ่ะใช่ไหมฮะใช่ไหมครับคือเขาจะเจอแรงกดดันเยอะมาก ซึ่งมันคนละเรื่องกับคนที่เป็นพวก Gen Y ซึ่งตอนนั้นมันจะเป็นแต่ช่วงที่แบบว่าเงินเฟ้อยังไม่เยอะเท่านี้ใช่ไหมแล้วเราเราก็เป็นช่วงของการที่แบบว่าเราพอสร้างเนื้อสร้างตัวได้บ้างอยู่ มันเลยไม่แปลกว่าถ้าเกิดเราเราไปถามคน Gen Y อะไรเงี้ยนะครับว่าสภาพตอนนั้นเป็นยังไงคือก็เครียดแหละ แต่ถ้าเกิดเราไปดู Gen Z ตอนนี้มันก็คงจะเครียดกว่าธรรมชาติ คือพูดง่ายๆคือ Impact ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็น Impact ที่เกิดขึ้นโดยองค์รวมทั้งหมด อ่าถ้าองค์รวมทั้งหมดเนี่ย Impact นี้เกิดขึ้นกับองค์รวมทั้งหมดนะมันเอฟเฟกกับคนจำนวนหมู่มากจริงๆ Insight ที่เกิดขึ้นเพราะง่ายคือ เพราะตอนนี้ง่ายๆฮะเมื่อมันเกิดเมื่อมันเกิดอ่าแรงบางอย่างกระทบนะกระทบกับคนหมู่มาก คนกลุ่มนี้ก็มีแนวโน้มสูงมากที่จะเกิด Insight แบบนั้น จะเกิดความเชื่อแบบนั้นเกิดขึ้นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็มันก็ต้องเข้าใจโดยแบบเห็นภาพง่ายๆว่า ไม่ได้บอกว่าการใช้ Insight แบบ Generation ทำไม่ได้นะครับทำได้แต่เราต้องเอ๊ะก่อนว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เหมารวม หรือมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกันโดยรวมนะฮะเขาว่าเหมารวมคืออะไร มันไม่ได้เกิดขึ้นกับเยอะขนาดนั้น แต่เราไปตีเหมาไว้เองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ อย่างเช่นเราบอกว่า Gen Y เป็นคนรักสัตว์แล้วอยากเลี้ยงสัตว์เยอะๆผมว่า เออ ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ คือคือถามว่า Gen Y มีแนวโน้มที่จะรักรักสัตว์ แล้วก็เลี้ยงสัตว์เยอะขึ้นไหมก็บอกก็ก็เป็นไปได้ เพราะว่าคน Gen Y หลายคนก็ไม่ได้ไม่ได้มีบุตรเนี่ยนะฮะไม่ได้มีครอบครัว แล้วตอนนี้คืออะไร ถ้าเกิดคุณมองง่ายๆคือ หลายคนโสดตอนนี้อพอเริ่มสูงอายุปุ๊บนะ <laughs> ใช่ไหมสูงอายุอาจจะฟังดูหยาบไปป่ะแต่ว่า คนเริ่มมีอายุมากขึ้นแล้วกันนะครับพออายุมากขึ้นปุ๊บบางทีก็เหงาใช่ไหมก็เลยเริ่มมีสัตว์เลี้ยงเยอะขึ้น ก็เกิดเราเข้าใจได้เหมือนกันแต่ มันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะ ผมก็บอกว่าเออเฮ้ยอันเนี้ยมันก็อาจจะดู ใช่แหละอาจจะดูเหมาเป็น generation ลำบาก แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าบางส่วนของ generation นะครับบางส่วนของ Gen Y เนี่ยนะครับซึ่งมีมีพฤติกรรมนะครับมีมีอะไรมีอ่าเรียกว่าคุณลักษณะก็คือโสดนะครับหรือแต่งงานแล้วไม่มีลูกเนี่ยนะฮะ มีแนวโน้มอ่ะสังเกตว่ามันจะใช้คำในการอธิบายเพื่อให้เห็นว่ามันมี likely potential แล้วว่าไปนะครับมากกว่าการบอกว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้นั่นเอง สิ่งที่หยิบอันนี้มาเล่านะมันจะยาวคลิปนี้มันยาวนิดนึงแต่มันต้องคุยเรื่องนี้เพราะว่า เออ เวลาเรา เวลาเราคุยเรื่อง Generation ในการตลาดเนี่ยหลายครั้งเนี่ยนะครับเรามักจะมีการรีบด่วนสรุปหรือรีบฟันธง เกินไปนะครับอันนี้ผมก็เป็นเรื่องที่ผมค่อนข้างจะห่วงนะครับอย่างเช่นวัยรุ่นจะเป็นแบบนี้ผู้ใหญ่เป็นแบบนี้นะครับอ่ะซึ่งบางทีผมบอกมันก็ไม่ใช่นะผู้ใหญ่หลายๆคนก็ไม่เหมือนสมัยก่อนนะคือ ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบยุคสมัยสมัยนะครับอ่ะถ้าเห็นภาพนี้นะ สมัย ผมนะครับย้อนกลับไปสักยี่สิบปีที่แล้วตอนผมอายุยี่สิบ แล้วผมมองคุณปู่คุณย่าผมอย่างเงี้ย เออผมก็เห็นภาพแบบเออคุณปู่คุณย่าผมก็คงจะประมาณนี้แหละเออคนคุณปู่คุณย่าหลายๆคนก็คงจะประมาณนี้แหละเพราะว่ายุคสมัยนั้นเนี่ย เอ่อคนที่เป็นคนที่มีอายุเท่านั้นเนี่ยนะฮะทางเลือกมันไม่ได้เยอะมากแล้วมันก็เป็นคนที่โตมากับพฤติกรรมร่วม เห็นกันชัดๆมากเลยยกเว้นจะต่างกันเรื่องฐานะนะอย่างเช่นคนรวยคนคนสูงอายุรวยกว่าคนสูงอายุที่แบบว่าไม่ได้รวยอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะแต่ว่ามันก็จะมีมีภาพกลางๆอยู่แล้วเราก็เห็นภาพมันถ้าเกิดว่าพูดคนชั้นกลางที่สูงอายุในสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีความคล้ายๆกันอยู่พอสมควรใช่ไหม แต่แต่ถ้าเกิดเราพูดวันนี้นะฮะแล้วเกิดเราถ้าเกิดวันนี้เราเราเราคิดกลับนะ คนชั้นกลางที่เป็นคน Generation Y สมมติว่าอย่างผมผม Gen Y อย่างเงี้ย เราบอกว่ามันก็ไม่มีอะไรที่มันค่อยค่อนข้างจะเหมือนกันนะมันคือค่อนข้างจะหลากหลายพอสมควร เออมันมีความมันมีความหลากหลายมากอ่ะ <laughs> เยอะมากพอสมควรนะครับจนจนจะบอกว่าเป็นภาพเป็นภาพร่วมไหม มันจะเป็นภาพร่วมไม่กี่อย่างอะฮะคุณจะวนๆมันคุณเก่งมันจะมันจะวนๆเรื่องสุขภาพเพราะอะไรเพราะเป็นสิ่งที่ทุกคนมันต้องเจอตามระบบตามอายุของเราอะใช่ไหมมันต้องเจออยู่แล้วธรรมชาติอะไรเงี้ยนะครับเราจะพูดเรื่องอะไรเดีย ถามว่าการศึกษาได้ไหมก็ค่อนข้างยากนะเพราะเดี๋ยวนี้การศึกษามันก็มีความหลากหลายบางคนก็เรียนปโทบางคนเรียนปเอกบางคนก็ มันก็เลยตอบยากนะฮะใช่ไหมครับอืมผมว่าผมว่าเรื่องเรื่องเรื่องสุขภาพเนี่ยเห็นชัดเพราะเป็นสิ่งที่เราหลีกหนีไม่ได้ใช่ไหมฮะเนี่ยอันนี้ผมผมว่ามันมันมันจะเห็นนะครับรายได้บางทียังยากเลย <laughs> นะครับก็เนี่ยนะครับก็เล่าสู่กันฟังไว้แล้วกันนะครับไม่รู้ว่าคุณผู้ฟังคิดอย่างไรหรือคุณผู้ชมนะครับเห็นด้วยเห็นต่างอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับก็เอามาเอามาให้คิดตามแล้วกันเพราะเดี๋ยวก็คงมีเรื่อยๆแหละนะทุกปีในการที่จะบอกว่าเจนนี้เป็นแบบนี้เจนนี้เป็นแบบนี้นะครับผมว่าเราก็คงจะ ต้องเอ๊ะกันหน่อยนิดนึงนะโอเคนะครับผมเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรนะครับคอมเมนต์กันมาได้แล้วกันนะครับและติดตามกันเป็นสอนหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ